สะเก็ดต้นยาง ทีแรกนึกว่าไม่ใช่ เหมือนกับคนเอามือไปประทับไว้บนดินเหนียว หรือว่าขี้โคลนเป็นลายลาย แปลกดีเหมือนกัน <laughs> เป็นเพราะอายุมากเลย แตกเป็นร่องดีจังเลย ทำไมสะเก็ดเขาใหญ่ยังไม่รู้ โอเค เล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องจอยจ้อย ช่องแห่งความแปลกช่องนี้ด้วย ดูต้นอื่นนะ ต้นยางทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย เปรียบเทียบใส่กัน ก็จะเป็นลายๆแบบนี้